ขึ้นรถไฟครั้งแรก
มึงใหญ่มึงเอานี่ใส่ดิ
ขึ้นรถไฟครั้งแรก ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเดินเท้าไปนะ ไป 600แล้ว600แล้ว เดี๋ยวจะครึ่งทางอะ
โย่
พูดแล้วมันถึงเช้า พูดแล้วมัน
มุมนี้
มันมีทางรถด้วยนี่
ใช่รถ
มันก็มีดิ
ต้องขึ้นไปลงทะเบียนกัน
เอาวะ
ถ่ายรูปได้ไหม
ต้องหันหน้าไปมองเขา
6090
เฮ้ยมอนมันก็
กูไม่ได้จะแกล้งมึงมึงรู้จักกูตั้งนานกูแกล้งใครที่ไหนแล้ว
เฮ้ยมีขนมไหม
เออปล่อยมันเถอะ
ลงไปเนาะ ลง
นี่ทางมันมีทะเลหมอกไหมวะ
มีอีกอ่ะ
เดินเท้า adventure ว่ะ
ไปอย่างนี้เรื่อยๆมึงจะไม่มีเชือกแล้วนะ
เฮ้ย
โทรศัพท์ถ่ายด้วยคืออะไรเนี่ยกระจกเนี่ยมันจะได้เห็นแบบ
ไอ้น็อตปั่นเอาสล็อตตังหารกันปั่นสล็อตป่ะ
เฮ้ยมาเรามาเปิดบ้าน
04
ใช่หรอ
เฮ้ยไม่ใช่มั้งรอพอ153
มาดูถ้ากูเปิดได้
พี่ครับช่วงนี้มันมีทะเลหมอกไหมครับ
ไฟดิ
มาเราเปิดไฟก่อน ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ได้นะ4-5 คนก็ได้เนี่ย
เฮ้ยมีขวดน้ำด้วย
นี่หรือเปล่า
อุ้ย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 สเต็กเลย
มาดูด้านหลัง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้ นี่เหรอ นี่
โอ้
มหาชาจัน easy
ไม่น่าจะเอาปลั๊กพ่วงมาด้วยวะ
ที่ไหนวะ
เฮ้ยตรงไหนวะนั่นน่ะ
ก็ตรงรถไฟไง
เหรอ
ไม่ตรงสะพานน่ะ กูเก็บของกูก่อนละ
มาเดี๋ยว
ฟังมาสอง
นี่
ใครวะ
เดี๋ยวสัตว์
โอ้วิว
เหี้ย
สวยมากครับ
ไม่ได้หลับได้นอนละ
เหนื่อย ก็หล่อได้ครับ
หาทางขึ้นดอยไม่เจอครับ
แม่คนนี้วะ ตอนนี้ก็ ตี 3เท่าไหร่วะ ไปฉายของเรา
สภาพไฟฉาย
เปิดครับเปิดดิ
เอาไฟไม่ออกว่ะ
นี่
นี่
นี
เออ่
ไฟฉายเรา
ไปฉาย ไปดีกว่า
ไป กูดึงเข้าดึงออกตรงก้นนู้นเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
โอ้โหโคตรมืดเลย เราจะเดินไปในสภาพมืดเนี้ยไฟฉายก็ไม่ได้เอามา ใช้แค่แฟลชมือถือ เฮ้ย แล้วห้องอ่ะ
ไม่ต้องใช้แขนแล้วถ้ามีไอ้ตัว
เออ
ไอเจม
มึงบอกอยู่ได้กี่นาที15 นาทีใช่ไหม <laughs> ถ้ามันได้นานก็ดี15 นาที
มาเดี๋ยวกูทิ้งแล้ว รู้แล้วมึง
โอ้
นี่ของกูพร้อมแล้วไอ้เหี้ย
ตี 3:32
ถึงกี่โมง
จะไปถึงอย่างกี่โมงนะดู แต่
กดเปิดดิไม่เปิดหรอ
มันเปิดแล้ว เนี่ย ไม่เกี่ยว
เป็นนี่วะ
นี่ อ๋อเหี้ย
เอามา
5 กิโล
เราต้องไปยอสี่หรอ
เออ
ยอไหนวะที่เขากางเต็นท์ตรงต้นสนอะ
อ๋อ
เข้าไป
6 7 8 เออหกคนแล้วเอาคนที่หก
เอ้ยเจ๊
ทางนี้เหรอ
นี่ยอหนึ่งถึงยอหนึ่งแล้ว เฮ้ย ทางไหนวะ กูว่าทางนี้ปะ
เฮ้ยแต่ป้ายมันอยู่ตรงนี้นะ กูบอกแล้วมา
ศึกษาได้ครับ
นี่ไงอยู่นี่ไง
เจม ก็บอกว่าศึกษา ขุดอยู่ที่นี่
เราอยู่นี่
เดี๋ยวซองใกล้ถึงแล้ว ไปซองอีก100เหรอ1,000 เหรอ
นี่ไงถึงนี่ไงยอสองเนี่ยคนอยู่ที่นี่ยอสองเนี่ย
แล้วก็กางเต็นท์กันตรงนี้ป่ะมีป่าสนเดี๋ยวสามครับไปน้ำตกก็ไปทางนี้
อ๋ออันนี้คือลาน
น้ำตกที่มันมีเส้นทางนี่แหละที่เราจะไป แล้วก็มีด้านล่าง
แต่ว่าเราจะต้องเดินกลับมาอีกทางหนึ่งใช่ไหม นี่ เรา3 กิโล
3,000 เมตร
ไปตรงนั้นดีกว่าวะ
ยาสาม อีก2,000 เมตร เหนื่อยเลย
กูแล้วกูส่องหน้าตัวเอง
2,000ดิ 2,000ได้2 โล เนี่ยนะ
ตอนนี้ก็ ถึงยอสามแล้วนะครับทุกคน จะตี 5ละ โหมืดตึบ ไหนมากล้องฟังกูได้ สภาพหน้ากู ก็ตอนนี้ก็เรามาถึงแล้วนะครับ เฮ้ยมันชื่ออะไรนะ
อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล
โอเค นี่คือจุดสูงสุดเราเดินมา เกือบ10 กิโลเพื่อสิ่งนี้
กิโลเลย
10 กิโล
อยากกลับบ้านครับ
มึงพูดประโยคเดียวไหมวะ
อยากกลับบ้านมาก
ไม่รู้สึกไง
รู้สึกดี
รู้สึกดีว่าคุ้มนะ
รู้สึกหนาวครับ
ปิดไงวะเนี่ย
เฮ้ยไฟ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
แป๊บนึง
โอ้ย
ตอนนี้6 โมงอะจะกลับบ้านละ เพื่อนทำคลิป ไปปิดคลิป เมื่อกี้แม่งเป็นทำแลบเฉยเลย
ฝากติดตามด้วยนะครับ ภูสอยดาวรอบหน้า
<laughs> ลูกจิตจัด โอ้ยนี่ไงพระอาทิตย์ขึ้น